One, two, three, come on!
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนนะคะ เนื้อหาใหม่เนาะวันนี้ครูปอก็จะมาสอนในเรื่องของประโยครวมนะคะ เราเรียกว่าประโยครวมนะอ่ะอย่างแรกเลยเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ ความหมายของประโยครวมก็คือ มีประโยคย่อย2ประโยคนะคะ มารวมกัน ประโยคย่อย2ประโยคมารวมกันให้เป็นประโยคเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นประโยครวมก็คือจะเกิดจากประโยคย่อยประโยคที่1กับอีก1ประโยคมารวมกันนะคะ มารวมกันให้กลายเป็นประโยคเดียวกันนะคะ ให้เป็นประโยคเดียวกัน ทีนี้คำว่าประโยคย่อยขออธิบายหน่อย คำว่าประโยคย่อยนะคะ ประโยคย่อยในที่นี้จะเป็นประโยคสามัญก็ได้1จะเป็นประโยคสามัญก็ได้ปอปาจุดคือประโยคนะคะ หรือ อาจจะเป็นประโยคซ้อนก็ได้ที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ เรานำประโยคสามัญมารวมกันก็ได้นำประโยคสามัญมารวมกับประโยคซ้อนก็ได้นำประโยคซ้อนมารวมกับประโยคซ้อนก็ได้ ให้กลายเป็นประโยคเดียว เราเรียกว่าประโยครวมนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของเนื้อความและใจความในประโยครวมก็จะมีเนื้อความและใจความเหมือนกัน แต่เนื้อความที่ปรากฏในประโยครวมจะมีแค่3เนื้อความเท่านั้นนะคะ เนื้อความที่1คือ เนื้อความคล้อยตามกัน เนื้อความที่2คือขัดแย้งกัน และเนื้อความที่3คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จากที่เราเคยเรียนประโยคความรวมจะมีคล้อยตามกัน ขัดแย้งกัน เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหม ทีนี้ในประโยครวมจะมีแค่3ใจความเท่านั้นคือคล้อยตามกัน ขัดแย้งกัน เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เพราะอะไรจากที่เราเรียนประโยคซ้อนครั้งที่แล้ว ครูเคยบอกว่า เนื้อความที่แสดงความเป็นเหตุเป็นผลจะย้ายไปอยู่ในประโยคซ้อนเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นประโยครวมจะเหลือใจความหรือเนื้อความแค่3อย่าง อีกครั้งหนึ่งลูกคืออะไรบ้าง คล้อยตามกัน ขัดแย้งกัน และเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะเรามาดูต่อไป ข้อสังเกตกันบ้าง ข้อสังเกตค่ะ เรามาดูข้อสังเกตที่1ครูจะอธิบายช้าๆนะคะ ข้อสังเกตที่1คือ มีตัวแสดงคำว่าตัวแสดงก็คืออะไรที่ทำหน้าที่เป็นตัวแสดง ก็คือกริยาหรือกริยาวลีนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือกริยาหรือกริยาวลีนั่นเอง มีตัวแสดง2ตัวลูก มีคำเชื่อมระหว่างกริยาวลี มีตัวแสดง2ตัว เพราะนั้นเราจะต้องเจอการกระทำเกิดขึ้น2แบบนะคะเรามาดูตัวอย่างที่1โกโบริออกแบบและสร้างบ้านเองโกโบริออกแบบและสร้างบ้านเองขออนุญาตย้ายฝั่งนะคะโกโบริออกแบบและสร้างบ้านเองเรามาดูกัน ประธานคือใครโกโบริโกโบริทำอะไรบ้าง กริยาอย่างที่1คือออกแบบ อย่างที่2คือสร้าง เราสังเกตเราทำสี่เหลี่ยมล้อมรอบกริยานะคะหรือการแสดงออกมา2อย่างและ2ตัวแล้ว เพราะนั้นระหว่างตัวแสดงระหว่างการแสดงกริยาออกมาเนี่ยจะต้องมีตัวเชื่อมเพราะนั้นเราเช็คมีเป็นตัวเชื่อมไหมมีคือคำว่าอะไรและวงกลมไว้นี่คือ ตัวเชื่อมเห็นไหมคะเนี่ยเขาบอกว่ามีตัวแสดง2ตัวนะมีคำเชื่อมระหว่างกริยาวลี อันนี้คือหลักสังเกตของประโยครวมเรามาดูอีกหนึ่งข้อลูกน้องชอบทำขนมแต่ไม่ชอบทานขนม น้องชอบทำขนมแต่ไม่ชอบทานขนมโอเคอย่างแรกเลยหากริยาให้เกิดขึ้นเท่าไหร่2ตัวก่อนนะดูป้ายทำอะไรชอบทำ กับไม่ชอบทาน2อย่างทำ2แบบนะทำ2แบบแล้วมีคำเชื่อมระหว่าง กริยาวลีนั้น เพราะฉะนั้นคำเชื่อมคือคำว่าแต่นั่นเองนี่คือเป็นหลักสังเกตของ ประโยครวมแบบที่1เรามาดูหลักสังเกตในข้อที่2กันต่อนะคะหลักสังเกตในข้อที่2ก็คือเด็กๆจะต้องรู้จักสังเกตตัวเชื่อม รู้จักสังเกตตัวเชื่อมเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อตัวเชื่อมเปลี่ยนใจความในประโยคก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นในประโยครวมก็มีตัวเชื่อมเหมือนกันนะคะตัวเชื่อมจะทำให้ใจความในประโยครวมนั้นเปลี่ยนไป ได้3ใจความหรือ3เนื้อความเรามาดูใจความที่1นะคะขออนุญาตใช้คำว่าใจความไปเลยละกันนะคะเรามาดูใจความที่1ค่ะใจความที่1คืออะไรใจความที่1คือคล้อยตามกันเด็กๆคุ้นแล้วคล้อยตามกันตัวเชื่อมที่เราคุ้นในประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันก็คืออะไรคะและใช่ไหม และจะแสดงให้เห็นว่าเราทำเหตุการณ์นั้นอะไปด้วยกันไปพร้อมกันเหตุการณ์ทั้งสองอย่างนั้นอะเราก็จะทำไปด้วยกันนะคะแต่ต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้น2อย่างนะจ๊ะเรามาดูในตัวอย่างนะคะ คุณครูสอนหนังสือและตรวจการบ้านอีกหนึ่งรอบค่ะคุณครูสอนหนังสือและตรวจการบ้าน เรามาดูอย่างแรกนะคะว่ามีกริยาเกิดขึ้น2เหตุการณ์หรือ2การกระทำหรือเปล่าการกระทำที่1คือสอนหนังสือการกระทำที่2คือตรวจการบ้านอันนี้ใช่เมื่อเราเจอแล้วดูระหว่างกริยาที่เกิดขึ้นมีคำเชื่อมไหมมีคือคำว่า และนะคะคุณครู สอนหนังสือทำอย่างที่1เมื่อคุณครูสอนหนังสือเสร็จเรียบร้อยคุณครูทำอะไรอีกคะตรวจการบ้านเพราะฉะนั้นและจะทำให้ใจความในประโยครวมนั้นเป็นยังไง คล้อยตามกันเรามาดูใจความแบบที่2ใจความแบบที่2คือขัดแย้งกันขัดแย้งกันคือไม่ได้ทำเหมือนกันอยากจะทำอันนี้แต่ก็ทำไม่ได้หรือชอบแบบนี้แต่ไม่ชอบแบบนี้เราคุ้นชินในตัวเชื่อมคือคำว่าแต่เนาะแต่นะคะเรามาดูกันแม่จะไปตลาดแต่ ฝนตกเสียก่อน แม่จะไปตลาดแต่ ฝนตกเสียก่อนแสดงว่าไงขัดแย้งกันและจะไปตลาดแต่ฝนตกแม่ต้องไปไม่ได้แน่ๆฝนอาจจะตกแรงมากๆนะคะกริยาตัวที่1ค่ะคือจะไป ตลาดอย่างที่2ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้คือฝน ตก มีคำเชื่อมคือคำว่า แต่เพราะฉะนั้นเมื่อเจอคำว่าแต่จะทำให้ใจความในประโยครวมนั้นหมายถึงอะไรคะ ขัดแย้งกัน เรามาดูที่3ที่เด็กๆก็คุ้นชินเช่นเดียวกันก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแสดงว่าเลือกทั้งสองอย่างได้ไหม ไม่ได้ต้องเลือกทำไม่อย่างที่1ก็อย่างที่2นะคะเรามาดูตัวอย่างประโยคกัน นักเรียนอ่านหนังสือหรือทำการบ้านนักเรียนอ่านหนังสือหรือทำการบ้านอย่างแรกที่ทำอย่างที่1คืออะไรจะอ่านหนังสือใช่ไหมหรือจะทำการบ้านมีคำเชื่อมคือคำว่าหรืออยู่ตรงกลางคำว่าหรือเป็นตัวเชื่อมที่บอกใจความแบบ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ก็คือการ ให้เราสังเกตตัวเชื่อมในประโยครวมว่าตัวเชื่อมนั้นอาจจะทำให้ประโยคคล้อยตามกันหรือในใจความประโยคจะเป็น ขัดแย้งกันหรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องจำและไม่สับสนนะคะในประโยครวมก็คือจะมีใจความอยู่3ลักษณะเนาะก็คือ คล้อยตามกัน ขัดแย้งกันแล้วก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจำสั้นๆง่ายๆว่า และแต่หรือขออนุญาตย้ายฝั่งนะคะ และแต่หรือเมื่อนักเรียนรู้จักและแต่หรือนักเรียนก็จะรู้ว่าใจความในประโยครวมนั้นน่ะมีลักษณะอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราเหลือข้อสังเกตอีกหนึ่งประการนะคะเดี๋ยวเรามารู้ไปพร้อมๆกันเนาะสำหรับหลักสังเกตในข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายนี้นะคะครูปอขอยกไปในคลิปถัดไปเพราะว่าเนื้อหานะคะมันอาจจะยาวนิดนึงเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการทำความเข้าใจนะคะสำหรับความหมายของประโยครวมลักษณะของเนื้อความหรือใจความในประโยครวมนะคะแล้วก็ข้อสังเกต2อย่างที่ฝากไว้เนาะเรามาทวนกันนิดนึงเนาะอย่างแรกคืออะไรคะให้เราสังเกตว่ามีตัวแสดง2ตัวแล้วตรงกลางระหว่างกริยาวลีนั้นน่ะมีตัวเชื่อมหรือเปล่าเมื่อเราสังเกตได้แล้วก็เข้าสู่หลักข้อที่2ก็คือเราจะต้องไปสังเกตตัวเชื่อมของประโยครวมซึ่งมีอยู่3ตัวเมื่อสักครู่นี้คืออะไรคะและแต่หรืออาจจะมีคำเชื่อมมากกว่านี้แต่เนื้อหาในประโยครวมนั้นก็จะเป็นคล้อยตามกันขัดแย้งกันและเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจากที่นักเรียนเคยคุ้นชินแล้วนะคะแล้วก็คลิปต่อไปนะคะครูปอก็จะมาให้เด็กๆนะคะได้หัดสังเกตลักษณะของประโยคย่อยในประโยครวมว่าในประโยครวมนั้นจะมีประโยคย่อยชนิดใดบ้างวันนี้ก็ขอให้เด็กสนุกกับการเรียนเนาะโอเควันนี้พอเท่านี้จ้ะบ๊ายบาย